สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกร โอ้คนลัคนาราศีมังกรนี้ดวงชะตานี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเด่นเลยเหมือนกันนะคะคนไม่มีคู่ก็มีโอกาสจะพบคู่ในเดือนนี้ได้ด้วยนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะคะ พอมาอยู่ในเรือนปัตตนิอย่างน้อยก็ส่งผลดีแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นดาวสุภเคราะห์นะคะก็มีโอกาสที่จะพบคู่พบแฟนนะคะแต่เนื่องด้วยเป็นดาววินาศด้วยนะคะมันก็อาจจะบ่งบอกถึงว่า เป็นคู่ เจอคู่ทางไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีโอกาสแบบนั้นได้ด้วยเช่นกัน รวมทั้งสิ่งที่คุณทำอะไรคุณก็ต้องมีความรอบคอบ มีความละเอียดมากหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นดาวพฤหัส ที่นำความหมายของ ความ วินาศมาด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังอย่างแน่นอน ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะก็มองเห็นว่าเจ้าชะตาก็จะมีปัญหาเรื่อง งานพอสมควรนะคะก็มีความจุกจิกมีปัญหาที่จะต้อง ทำนะคะอาอาจจะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะคือเอาแน่เอานอนยังไม่ได้นะคะ ที่จะมาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องงานของเรา รวมทั้งงานของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีหลากหลายมีงานเยอะขึ้น อาจจะมีรายละเอียดของงานที่จะต้องทำมากขึ้นนั่นเอง แต่ถามว่าแล้วจะดีไหมดีค่ะเพราะอย่างน้อยเนี่ยอังคารเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นประอยู่ แต่ก็ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะอยู่ในตรงนี้นะคะแล้วก็ แต่มีดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน สุภะเนี่ยนะคะเขาโคจรพักองศานะคะมันก็อาจจะทำให้งานเราแปรปรวนพอสมควรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องการงานของเรานะคะ พุธเนี่ยนะคะเขาจะเริ่มพักองศา ก็ประมาณ ปลายปลายเดือนนู่นนะคะก็จะเริ่ม เหมือน คือการที่พักองศาเนี่ยมันก็จะต้องเราก็ต้องระมัดระวังนะคะการใช้คำพูดคำจาการสื่อสารอะไรเราต้องทบทวนดีๆเพราะว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียหายได้เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะส่วนเรื่อง การเงินการทองเนี่ยค่าใช้จ่ายยังสูงอยู่นะคะคนลัคนาราศีมังกรคงทราบดีนะคะแต่ถามว่าเงินขาดไหมก็ไม่ได้ขาดแต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะรุมเร้าพอสมควรเลยนะคะแล้วก็หลากหลายช่องทางเลยนะคะที่คุณจะจ่ายไปเนี่ยนะคะไม่ไม่ว่าจะสัมพันธ์กับงานสัมพันธ์กับ ในครอบครัวสัมพันธ์กับคนรักอะไรอย่างเงี้ยมันมาเยอะแยะไปหมดนะคะอันนี้ก็ต้องระวังการใช้จ่ายเงินของเราให้ดีนะคะความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะ แบบนั้นนะคะก็คือไม่ได้ว่าจะโรแมนติกอะไรมากมายก็ไปได้เรื่อยๆนะคะไปได้เรื่อยๆก็ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่ว่าคู่ของคุณเนี่ยนะคะก็อาจจะโชคดีเขาอาจจะมีโชคอะไรสักอย่างอย่างนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเขามีโชคเราก็จะพลอยได้รับส่วนที่ มีโชคของเขาไปด้วยและตัวเราก็มีโชคได้ด้วยก็จะเจอหุ้นส่วนเจอ partner ที่ดี ร่วมงานกับคนที่โอเคอยู่นะคะส่วนส่วนคนที่ร่วมงานเก่าๆนี่บางทีก็อาจจะสร้างความจุกจิกให้เราได้อยู่นะคะะต่อไปนะคะเราจะขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ ขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ช่วยชี้แนะแนวทางนะคะหรืออยากจะบอกอะไร ให้กับคนลัคนาราศีมังกรที่เข้ามาฟัง ในช่องของเราในเพจของเรานะคะขอช่วยบอกด้วยนะคะว่าคนลัคนาราศีมังกรมีอะไรนะคะอยากจะแนะนำอะไร ขอช่วยบอกด้วยนะคะ ลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรอาจจะมีความกังวล มีความคลุมเครือความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างนะคะ แต่ก็ มีโอกาสที่ เขาเรียกว่าไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเอง ได้รับมาก็ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะคุณก็จะ อาจจะบ่งบอกว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนเก่าๆอย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะบ่งบอกว่าเขาจะบอกว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะพบรักกับคนเก่าๆก็ได้นะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนคืออาจจะมีความลังเลมีความคลุมเครืออยู่เนี่ยนะคะ แต่มันจะมีปัญหานะคะก็คือทำให้คุณเครียดมีความกดดันอาจจะไม่ได้ดั่งใจพอสมควรนะคะ มันต้องค่อยๆนะคะความสัมพันธ์แบบนี้นะคะถ้าคุณจะพบรักหรือว่าพบใครในอดีตเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโต แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่ จะดีนะคะแต่มันอาจจะ ต้องผ่านการเจ็บปวดหรือความทุกข์ใจอะไรมาก่อนเนี่ยนะคะ แต่ ถ้าจะแปลอีกแนวหนึ่งก็คือคุณก็มีโอกาสเนี่ยนะคะที่จะพบ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เมื่อก่อนเนี่ยนะคะคุณก็อาจจะได้รับการหยิบยื่นมาแล้วนะคะแต่คุณก็อาจจะละเลยไม่ได้ทำเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามา ให้คุณทำ แต่มันจะเกิดปัญหาเกิดอะไรก่อนเบื้องต้นเนี่ยนะคะแต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะทำคว้าโอกาสคุณก็ค่อยๆลงมือทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะและความสำเร็จมันจะตามมานะคะเดี๋ยวจะขอไพ่เพิ่มเติมนะคะ ก็คืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณละทิ้งไปแล้วแล้วก็กลับมานะคะ แล้วมันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จ Knight of Wands เนี่ยนะคะให้คุณเนี่ยนะคะมุ่งมั่นในการ คว้าโอกาสนั้นมานะคะถ้าสมมติมีโอกาสอะไรคุณก็มุ่งมั่นในการทำ แล้ว ถ้าคุณทำดี ลงทุนลงแรงเต็มที่แล้วผลตอบรับดีแน่นอนนะคะ Justice มาเนี่ย มันบ่งบอกถึงว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้น เราทำ ดีที่สุดแล้วเราก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดตอบแทนมาอย่างแน่นอนแต่ถ้าเราไม่ได้ ทำอะไรด้วยความ ตั้งใจไม่ได้ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นเนี่ยนะคะผลตอบแทนก็ออกมาแบบไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นทำอะไรได้อย่างนั้น ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีมาเนี่ยนะคะความเครียดความคลุมเครือความไม่ชัดเจนในสิ่งที่ได้มาเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้คุณคิดไม่ออกตัดสินใจไม่ได้เนี่ยนะคะเขาบ่งบอกว่ามันเป็นโอกาสของคุณหรือคุณอาจจะได้อะไรที่ เขาเรียกว่าอาจจะได้อะไรที่แบบไม่แน่ชัด มาก็ได้ ไม่คิดว่าจะได้หรือก็จะได้เนี่ยนะคะ แบบนี้ก็ได้ บางทีไม่แน่ใจในเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุด มันจะผ่านความทุกข์ก่อน นะคะ รวมทั้งสิ่งที่คุณทำด้วยถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเป็นเกี่ยวกับโอกาสเรื่องการงานของคุณ เรื่อง อะไรอะนะคะเรื่องสิ่งที่คุณลงแรงลงใจไปเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีได้นะคะแต่มันอาจจะผ่านความลังเลความเครียดความที่คุณไม่แน่ใจมากหน่อยนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยให้คุณหาความรู้มากๆให้คุณกล้าที่จะลุยกล้าที่จะสู้และความสำเร็จจะมานะคะอันนี้เขาก็จะแนะนำในทำนองนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ